ให้กี่คะแนนเปิดกระแสวิจารณ์คุณชายตอนสุดท้ายควรจบแบบนี้ไหม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีที่เรียกกระแสแรงจนลิฟต์ก็เอาเขาลงไม่ได้จริงๆ สำหรับละครเรื่องคุณชายจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่สนุกเข้มข้นสุดขีดจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ที่ออกอากาศยาวนานข้ามวันกันเลยทีเดียว ยิ่งเรื่องราวในละครช่วงหนึ่ง เวลาพีคเท่าไหร่ก็ยิ่งกระแสแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องราวโค้งสุดท้ายของละครคุณชาย อี พี สิบสี่ สิบห้า และเมื่อละครมาถึงตอนจบ ที่เรียกได้ว่าฟ้าหลังฝน ที่ทำเอาแฟนๆออกมาแห่วิจารณ์ โดยมีการลงคะแนนเสียงให้ละครคุณชายมากมาย โดยเสียงจากแฟนละครก็มีมากมายทั้งชื่นชมและติบ้าง ทั้งนี้เราจะพาทุกคนมาชมกระแสวิจารณ์ที่ต้องบอกเลยว่ามีทั้งให้สิบและให้หนึ่งด้วย โดยมีเนื้อหาดังนี้ ประมาณว่า หนึ่งทับสิบ บทตอนสุดท้ายไม่มีอะไรให้น่าจดจำเลย พอนายแม่ตายคือโหลงเหลงมาก ไม่อยากดูเลย แต่อยากรู้แล้วไม่มีอะไร เป็นเหตุผลสักอย่าง เจ้าสัวหม่ามีลูกน้องอยู่แค่นั้นน่ะหรอ คือแบบไม่อินไม่สมจริง อะไรก่อน เราคิดว่าคนสมัยก่อนไม่น่าจะยอมรับเพศที่สามได้กว้างเท่ากับคนสมัยนี้เลยนะ โดยเฉพาะครอบครัว ตัวละครเทียนควรเป็นคนสะท้อนให้คนดูเห็น ไม่ใช่ให้ครอบครัวมาสะท้อนหรือตอนใกล้จบ ยอมรับว่าเนียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นได้ไง มันไม่มีเหตุผลมารองรับเลยนะ เอาดีๆทุกอย่างมันหลวมมาก แต่ในขณะเดียวกัน เสียงส่วนมากก็ยังเทใจไปให้คุณชายสิบสิบกับจำนวนมาก เช่น ให้เต็มเลยครับ ถึงแม้บทบางช่วงจะเกินเบอร์ไปหน่อย แต่เพราะบทอีกนั่นแหละที่เข้มข้น สนุกมาก พลิกไปพลิกมา ทุกตัวละครมีเหตุผลของการกระทำทั้งหมด เกลี่ยบทตัวละครได้ดีมาก แล้วก็ขอชื่นชมนักแสดง แสดงดีทุกคนเลย ถือเป็นละครที่ประทับใจอีกเรื่องเลยครับ เก้าจุดห้าทับสิบ เป็นละครที่บทกลมกล่อมดี นักแสดงเล่นดีกันทุกคน ทำให้คนดูอินตามไปกับทุกตัวละคร ตัวละครในแต่ละตัวดูมีมิติเหมือนคนจริงๆ ติแค่สองตอนก่อนตอนอวสานเรื่องดูยืดๆไปหน่อย ไม่กระฉับกระเฉง เลยหักแค่ ศูนย์จุดห้า สิบ สิบ มีความสุขได้ดูละครคุณภาพ ชอบคุณภาพทีมงานและนักแสดงทุกคนครับ และยังมีความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมาย